คุณผู้ชมคะขณะนี้เชื้อไวรัสอีโบลากำลังระบาดอย่างหนักใน 3 ประเทศในแอฟริกาตะวันตกนะคะก็คือกินี ไลบีเรีย และเซียร่าลีโอนค่ะและเมื่อถามถึงองค์ความรู้ของคนไทยเกี่ยวกับทวีปแอฟริกาหนึ่งในอันดับต้นๆที่ผู้คนคงจะต้องนึกถึงก็คือศาสตราจารย์ดร.กฤษณาไกรสินค่ะ
แล้วเนี่ย ต้นกำเนิดมาจากที่ Lake District นะคะก็จะเป็นทะเลสาบเยอะแยะไปหมด
เภสัชกรยิปซีก็คือฉายาที่พูดถึงดร. กฤษณาไกรสินนะคะอาจจะเป็นเพราะ
ทะเลสาบหนึ่งชื่อกีวูอันนั้นนะคะที่พี่อยู่ริมทะเลสาบกีวู
ความเป็นเภสัชกรที่ทำงานแบบบุกลุย
แต่ว่าเหนือทะเลสาบกีวูมันก็มีทะเลสาบอัลเบิร์ตทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ย
ไปถึงทุกประเทศในทวีปแอฟริกา และทำงานต่อสู้ท่ามกลาง
แล้วมันก็จะอยู่แถวๆอย่างเงี้ยค่ะ
การต่อสู้ความรุนแรงและความไม่พร้อมของทวีปแอฟริกาค่ะ
ตอนที่อยู่ที่ไลบีเรียเนี่ย ตอนที่อยู่ที่ไลบีเรียเนี่ยประเทศจีนที่เราไม่ได้ไปทำห้องนี้คือถ้าทำสามี
อาจารย์กฤษณาเริ่มต้นจากการเดินทางไปคองโกโดยลำพังเมื่อปี 2548 ตั้งโรงงานเภสัชกรรมแห่งแรกใช้เวลาก่อสร้าง 3 ปีและในที่สุดคิดค้นการผลิตยาต้านเชื้อไวรัสเอดส์ได้สำเร็จนะคะและได้ช่วยเหลือผู้ป่วยใน 4 ประเทศก็คือเอริเทรีย แทนซาเนีย เบนิน และไลบีเรียค่ะ ทุกวันนี้อาจารย์กฤษณาทำงานประจำในประเทศไทยเป็นอธิการวิทยาลัยแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตและไม่หยุดยั้งการเดินหน้าค้นคว้าสูตรยาเพื่อช่วยเหลือผู้คนต่อไปค่ะ ด้วยความที่มีประสบการณ์ในทวีปแอฟริกาวันนี้ในช่วงตอบโจทย์นะคะดิฉันคุยกับอาจารย์กฤษณาค่ะถึงความรุนแรงความร้ายกาจของเชื้อไวรัสอีโบลาและความเสี่ยงที่จะมาถึงประเทศไทยหรือไม่ค่ะพบกับตอบโจทย์ค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้กำลังเป็นที่เป็นห่วงอย่างหนักนะคะถึงการระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะกลุ่มแพทย์ไร้พรมแดนถึงกับขนานนามว่าขณะนี้เกิดภาวะสงครามใน 3 ประเทศก็คือไลบีเรีย เซียร่าลีโอนและประเทศกินีนะคะจนถึงขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสอีโบลาถึง 1,145 คนติดเชื้ออีกประมาณกว่า 2,000 คนค่ะจะเป็นไวรัสที่สมกับที่ถูกเรียกว่าเป็นไวรัสมฤตยูไวรัสมรณะจริงหรือไม่วันนี้ตอบโจทย์จะคุยกับผู้ที่มีองค์ความรู้อย่างมากนะคะเกี่ยวกับทวีปแอฟริกาค่ะเป็นผู้ที่ทั่วโลกชื่นชมในการคิดค้นยาต้านไวรัสยาเอดส์นะคะก็คือท่านศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรหญิงดร.กฤษณาไกรสินคณบดีการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะและเป็นเภสัชกรแม็กไซไซพ.ศ. 2552 และเป็นบุคคลแห่งปีของเอเชียเมื่อปี 2551 ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์กฤษณาคะ
สวัสดีค่ะ
มีประสบการณ์มากนะคะอาจารย์เรื่องของทวีปแอฟริกาอาจารย์เคยต้องต่อสู้กับเชื้อไวรัสอีโบลาไหมคะ
ก็เกือบแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนที่ไปครั้งแรกปี 2545 ไปประเทศคองโก คองโกนี่เป็นประเทศต้นกำเนิดของไวรัสนะคะ อีโบลาก็มาจากแม่น้ำอีโบลาซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำคองโกอยู่ในประเทศคองโกนะคะตอนที่เราไปเนี่ยก็ตั้งใจจะไปช่วยสร้างโรงงานผลิตยาต้านเอดส์นี่แหละพอออกจากเมืองไทยก็ไปที่คองโกเพื่อสร้างโรงงานให้เขาจะได้ผลิตยาใช้เองไม่ต้องสั่งเข้าจากต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไปอยู่ที่หมู่บ้านที่ริมทะเลสาบกิวูตรงนั้นนะเขาเรียก Lake District นะคะมันเป็นรอยต่อค่ะของ
ค่ะ
มันเป็นรอยต่อให้ดูแผนที่ดีกว่านะคะเพราะว่า
ได้ค่ะ
มันเป็นรอยต่อของประเทศอูกันดาที่ให้ดูแผนที่เพราะว่า อีโบลามันก็อยู่แถวนี้ด้วยนะคะรอยต่อของอูกันดาใช่ค่ะของซูดานแล้วก็ของประเทศรวันดานะคะตอนที่ไปเนี่ยก็ไปที่คองโกตรงนี้นะคะทางตะวันออกของคองโก
ต้นกำเนิดนะคะ
หมู่บ้านเขาบอกว่าหมู่บ้านที่เหนือที่เราอยู่ขึ้นมานิดเดียวเนี่ยคนเป็นอีโบลาคนเป็นโรคอีโบลาแล้วก็ตายหมดทั้งหมู่บ้านไอ้ตอนนั้นเราก็รู้สึกตกใจนะคะตกใจเพราะว่าแต่หมู่บ้านมันไม่ใหญ่ใช่ไหมคะคนไม่ประมาณ 2,000-3,000 คนเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตายกันหมดทั้งหมู่บ้านเขาก็บอกว่าอย่าออกไปไหนนะเธอต้องอยู่แถวนี้นะไม่ต้องออกไปไหนคือเขาพูดกันก็ชาวบ้านนะคะหรือว่าผู้มีความรู้ของเขาบ้างเนี่ยก็พูดบอกว่า มันลอยมาทางอากาศไอ้เราก็กลัวมากเลยนะคะเพราะว่าก็ถ้าลอยได้ลมพัดมาทางเราเราก็โดนอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะทราบมาตอนหลังเนี่ยว่าไม่ใช่
ตอนนั้นอาจารย์ เคยได้ยินชื่ออีโบลามาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะก็ครั้งแรกในชีวิตก็คือที่ประเทศคองโกนี่แหละค่ะก็ไม่น่าเชื่อว่าไปอยู่ประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของอีโบลาเลยนะคะ พอไปครั้งหลังๆเนี่ยก็ไปอยู่ที่คองโก3 ปีนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นตลอดแต่ว่าไปไปมาๆอยู่ในอีสต์แอฟริกาด้วย เขาก็บอกว่าตอนนี้เกิดที่ประเทศอูกันดานะคะพออีกทีก็บอกเกิดที่ประเทศซูดานทางใต้ก็คือไอ้ที่พูดทั้งหมดเนี่ยฮะก็ระบาดในหมู่บ้านนะคะก็คือตายทั้งหมู่บ้าน
แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วมาก
คราวนี้มันก็ต้องเป็นที่น่าสังเกตว่าทำไมตอนนั้นเนี่ยมันไม่ไปไหนมันอยู่เฉพาะที่ก็หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านก็ตายกันไปก็เรียบร้อย ข่าวก็ไม่ค่อยลงมากเท่าไหร่นอกจากข่าวท้องถิ่นเราก็รู้อยู่แล้วล่ะถ้าคนตายเยอะๆมันก็มีข่าวท้องถิ่นก็อ่านหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นมันก็รู้แต่ว่าข่าวอย่างข่าว CNN ข่าวอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่รู้เลยมันไม่มีข่าวเลยนะคะจนกระทั่งปีนี้นะคะปี
ค่ะ
2557 เนี่ยก็มันก็มีข่าวเยอะมากเลยตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นมาเนี่ยเราก็นึกว่าก็โชคดีนะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่แอฟริกาแล้วไม่งั้นก็ มีโอกาสแย่เหมือนกันใช่ไหมคะโดยเฉพาะคองโกค่ะ
ค่ะ จะว่าไปก็ทิ้งช่วงห่างเยอะนะคะจากครั้งแรกที่ค้นพบประมาณ 2519 มาปีนี้
ใช่
2557 ประมาณเกือบ
ใช่
40 ปีทำไมอยู่ๆมาอุบัติ
ใช่
ช่วงนี้แล้วก็ระบาดมากเลยคะ
คือเพราะว่าเอาละการสื่อสารคมนาคมเนี่ยมันก็สะดวกขึ้นใช่ไหมคะคนก็เดินทางคือถ้าบอกว่าสมัยก่อนที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านอยู่คองโกตะวันออกก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไรก็ตายก็ตายไปใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มันเกิดที่ประเทศกินีใช่ไหมคะพอเกิดที่กินีเนี่ยมันก็ลามมาที่ประเทศเซียร่าลีโอนก็ลามมาที่ประเทศไลบีเรียแล้วก็คนก็เดินทางประเทศมาลีทางใต้ก็โดนอีก ก็เดินทางไปเบนินแล้วก็ไปไนจีเรียแล้วก็เดินทางไปที่ไปตายคนสุดท้ายที่อยู่ที่ดูไบคนไนจีเรียที่ตายการสื่อสารคมนาคมเนี่ยมันกว้างขึ้นคนมันก็ไปถึงกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแพร่เนี่ยมันก็มีมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับคนก็จะรู้ข่าวนะคะก็จะมีคนขาวคนตะวันตกเข้าไปด้วยก็ยิ่งทำให้ข่าวเนี่ยมันกว้างขึ้นคือคราวนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยอย่างที่คุณณัฐฐาพูดเมื่อกี้ว่ามันเป็นไวรัสมรณะซึ่งมันก็เป็นจริงนะคะเพราะว่า90%
ค่ะ
ของคนที่ติดเชื้อเนี่ยก็จะตายเสียชีวิตนะคะ
เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าถ้ารอบแรกที่อาจารย์ไปคองโกแล้วเจออีโบลาเนี่ยถึงขั้นตายเลยขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ตายเขาตายกันหมดนะคะก็ถึงขั้นตายอะค่ะก็คนในหมู่บ้านที่อยู่ติดกันเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีคนตายนะตายกันทั้งหมู่บ้านเลยเราก็กลัวไงตอนนั้นน่ะแต่ว่าก็ไม่ได้กลัวจนกระทั่งไม่กลับไปอีกนะคะก็กลับไปอีกอะค่ะและมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะเขาบอกว่ามันอยู่ที่เกาะมาดากัสการ์นี่จริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ อีโบลาอยู่ที่มาดากัสการ์ตอนนั้นเราไปเซาท์แอฟริกามันก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะเกาะมันมาดากัสการ์ก็เป็นเกาะเกาะหนึ่งอันนี้ ก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าลมจะพัดจากมหาสมุทรอินเดียเข้ามาที่แอฟริกาแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ว่า
ตกลงแล้วมันติดต่อกันยังไงคะอาจารย์
เอาติดต่อทางสารคัดหลั่งค่ะหรือว่าทางเวลาเราจามออกมาก็มีฝอยๆน้ำลายอะไรกระเด็นออกมามันก็ติดต่อหรือทางเลือดหรือว่าทางของใช้ที่ผู้ป่วยใช้แล้วเราก็ไปแตะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ติดต่อนะคะ
ก็คือทางเลือดทางเหงื่อ
ก็
ปัสสาวะอุจจาระอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าเราไปสัมผัสหรือคนที่ตายแล้วเราไปทำศพเขาไปห่อศพไปอะไรเราก็ติดได้ใช่ไหมคะมันจะร้ายแรงกว่าเอดส์นะคะเพราะว่า เอดส์เนี่ยเป็นแล้วมันก็ไม่ต้องตายอ่ะใช่ไหมคะสมัยก่อนก็ใช่ตายเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้ตายมากกว่า 90% แบบอีโบลาใช่ไหมคะแต่อันนี้เนี่ยมันตายเยอะมากแล้วสัมผัสเนี่ยโดยคือติดต่อโดยทางไหนซึ่งเราป้องกันไม่ได้อย่างเอดส์ที่เราก็ป้องกันได้ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันไม่มีเพศสัมพันธ์อะไรต่างๆได้แต่อันนี้มันไม่ใช่ไงคะแล้วก็มันก็ไม่มียา
แล้วการคิดค้นทางการแพทย์หรือว่าความพยายามที่จะหาวัคซีนป้องกันการรักษาเนี่ยทำได้ขนาดไหนคะอาจารย์
คือก็มียาตัวหนึ่งที่มีข่าวออกมา 2-3 วันนี้แต่เขาก็ทดลองมา4 ปีแล้วนะคะตั้งแต่อีโบลาก็มันอีโบลาก็ระบาดมาตั้ง30 กว่าปีแล้วเนี่ยแต่ว่าเมื่อ4 ปีที่แล้วเขาก็ทดลองยาชื่อ ZMapp ตัวนี้นะคะที่ว่าให้ ลิงเข้าไปหรือให้หนูอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ย ก็สามารถรอดชีวิตได้รอดกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะคะ จริงๆเนี่ยไม่ได้ทดลองเรื่องความปลอดภัยในคนแต่ว่าก็เขาก็ต้องมาเสี่ยงใช้นะคะเพราะว่า มันก็ยังดีกว่าไม่ใช้อะไรเลยถ้ามียาใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นความหวังของมนุษยชาติก็ได้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะก็เหมือนยาเอดส์นะคะก็จะแบบเดียวกันนะประวัติการเกิดอะไรเงี้ยนะคะ
ตัวอาจารย์เองได้พยายามทดลองยาเพื่อที่จะสู้กับอีโบลาไหมคะ
นะ มันหมดวัยแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะถ้าเป็นสมัยก่อนก็อาจจะอยากลองนะคะเพราะคิดว่า มันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายก็น่าลองนะคะแต่ว่าตอนนี้คงไม่แล้วล่ะนะคะคงอายุมากแล้วแล้วก็ไม่ได้เดินทางไปแอฟริกาบ่อยเหมือนสมัยก่อนนะคะ
ถ้าจะให้คำแนะนำหรือว่าเป็นข้อคิดสำหรับคนที่กำลังทดลองยาเนี่ยจะต้องทำยังไงคะอาจารย์
โอ้ยต้องระมัดระวังสูงสุดเลยนะคะเพราะว่า เห็นไหมล่ะคะคนที่เป็นหมอเป็นอะไรที่เข้าไปช่วยก็เสียชีวิตกันทั้งหมดนะคะบาทหลวงอะไรก็เสียชีวิตบาทหลวงชาวสเปนที่ใช้ยานี่ก็เสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ มันก็น่ากลัวนะคะน่ากลัวมากกว่าอย่างอื่นในการทดลองอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามเอาเชื้อออกมาข้างนอกนะคะเพื่อที่จะเอามาทดลอง infect ในหนูในอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นความหวังของนักวิทยาศาสตร์นะคะแต่พี่คิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มารักษาได้นะคะคือเราก็ต้องพยายามต่อไปในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆนะคะสำหรับตัวเองก็คงแก่แล้วคงไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะก็คงได้ให้กำลังใจแต่ว่ามันอยาก จะบอกว่าเอ๊ะทำไมสมัยก่อนนี่มันไม่ได้แพร่รวดเร็วทำไมตอนนี้มันแพร่รวดเร็วนะคะหรือว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยมันมีผลบ้างไหมซึ่งตัวพี่เองคิดว่ามันมีผลนะคะภาวะโลกร้อนเราทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆมากมายเนี่ย โลกมันร้อนขึ้นแล้วก็อาหารการกินมันก็หายากขึ้น อย่างคนแอฟริกันเนี่ยนะคะเขาก็ต้องเดินทางเข้าป่าเข้าอะไรเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไปเอาผลไม้มากินเอาเนื้อมากินเนื้อสัตว์มากินซึ่งสัตว์พวกนี้ก็อาจจะถูกค้างคาวมา กัดหรือว่าไปโดนมูลค้างคาวหรือผลไม้ที่ค้างคาวมากัดเล็กน้อยซึ่งเขาก็ไม่ได้สังเกตอยู่แล้วเนี่ยมันกระจายไปอย่างรวดเร็วนะคะจริงๆตัวที่เผยแพร่เป็นพาหะมากที่สุดก็คือค้างคาวนะคะ
หมายถึงว่าก่อนหน้าที่จะเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ในทวีปแอฟริกามีมากกว่านี้คนก็ไม่ต้องลำบากเท่านี้
มันมี มากกว่าเยอะมากกว่าเยอะเลยค่ะมากกว่าเยอะเลยค่ะ ช่วง 12 ปีที่พี่อยู่ที่แอฟริกาเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะการเปลี่ยนแปลงของป่าที่มันหายไปอะค่ะเห็นเยอะแยะเลยนะคะหรือว่าภูเขาคิริมันจาโรซึ่งเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในแอฟริกาเนี่ยนะคะสมัยก่อนหิมะคลุมเต็มไปหมดเลยนะคะยอดเขาเนี่ยเราก็บินบินบินลงมาล่างๆหน่อยก็จะเห็นชัดเจนเลยตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะหิมะเนี่ยไม่มีแล้วไปครั้งหลังสุดเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยไม่มีหิมะเลย
ค่ะ
นี่คือภาวะโลกร้อนนะคะที่มันทำลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าถ้าเคยอ่านข่าวที่ประเทศนิเจร์ที่มีตั๊กแตนนะคะที่เข้ามาเป็นไม่รู้เป็นกี่สิบล้านตัวร้อยล้านตัวเนี่ยมันกินข้าวโพดกินไอ้พืชผลทางเกษตรของชาวบ้านหมดเลยคราวนี้ชาวบ้านไม่มีอะไรกินเขาก็ต้อง
ค่ะ
เข้าไปหาในป่ามันก็เป็นธรรมดา
ค่ะ
มันก็เนี่ยค่ะคือเราไปทำลายธรรมชาติมันก็มีผลกระทบมาถึงโรคที่มันจะเกิดขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวัน
แล้วการดูแลของมนุษย์หรือว่าการกระทำของมนุษย์เองล่ะคะอย่างที่ไลบีเรียเนี่ยมีข่าวล่าสุดว่าค่ายกักกันสถานที่กักกันเนี่ยก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปโจมตี
อืม คือ อ่า
ความน่ากลัวที่จะเกิดขึ้นล่ะคะอาจารย์
คือ เอางี้คุณณัฐาว่าต้นเหตุมันมาจากที่ไหนล่ะคะมันมาจากความจนใช่ไหมความจนทำให้เขาไม่มีการศึกษาเพราะเขาไม่มีการศึกษาเนี่ยแล้วก็ รัฐภาครัฐก็อาจจะไม่ได้ชี้แจงประชาชนมากมายหรืออะไรเงี้ยหรือว่าชี้แจงแต่ว่าเนื่องจากไม่มีการศึกษาเลยเขาก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้ว่าคนเหล่านี้ที่อยู่ในแคมป์เนี่ยมี เชื้ออีโบลาอยู่ไวรัสอยู่ใช่ไหมคะเขาก็เข้าไปปล้นเพื่ออะไรเพื่อแค่เอา ผ้าปูที่นอนอ่ะผ้าปูที่นอนที่เปื้อนเลือดอ่ะเอาไปปูที่สลัมอย่างเงี้ย คือสลัมมันไม่มีผ้าปูที่นอนอยู่แล้วก็ขโมยจากไอ้ที่แคมป์เนี่ยเอาไปที่นั่นแล้วมันจะไม่ติดได้ยังไงล่ะคะไอ้คนที่ขโมยเข้าไปขโมยมันก็ติดอยู่แล้วแล้วเอาไปที่สลัมสลัมก็ติดอีกคราวนี้มันก็ติดไปเรื่อยๆอ่ะ
ความน่ากลัวก็ยิ่งทวีคูณขึ้น
นี่ ถูกต้องค่ะถูกต้องอันนี้มันเนื่องจากอะไรก็เนื่องจากความจนความจนทำให้คนไม่มีการศึกษาทุกอย่างเนี่ยนะคะมันเป็นทางสังคมทั้งหมดเลยเป็นเชิงสังคมถ้าเราดูให้ดีๆมันไม่ใช่สาธารณสุขอย่างเดียวใช่ไหมล่ะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากนักการเมืองโกงหรือเปล่ามันก็แบบโยงไปก็โยงได้ทั้งนั้นน่ะใช่ไหมคะซึ่งทำให้คนเนี่ยยากจนแบบนี้
อย่างนี้ความพยายามของรัฐบาลของประเทศเหล่านี้เองเนี่ยควรที่จะต้องหยุดยั้งที่ต้นเหตุยังไงก่อนคะอาจารย์
คือต้นเหตุเหรอคือมันต้องมี good governance ก่อนนะใช่ไหมคะแล้วก็ต้องพยายามให้ความรู้กับประชาชนค่ะให้ความรู้ให้มากที่สุดจะโดยวิธีไหนก็ตามคือตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นคนแก่ๆหรือวัยรุ่นที่มันเข้าไปปล้นเข้าไปอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่รับรู้อะไรแล้วใช่ไหมคะเขาคิดว่าไม่เป็นอะไรแต่เด็กๆที่มันกำลังจะเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราต้องให้ความรู้เขาโดยเฉพาะทางด้านสุขศึกษาสุขลักษณะว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องด้วยจริงๆสื่อเนี่ยมันมีทั่วไปหมดเลยนะคะทั่วหมดทั่วโลกเนี่ยจริงๆเรา Google เราก็รู้แล้วอีโบลาคืออะไรติดต่อทางไหนอะไรก็รู้ก็ทั้งหมดแล้วแต่ทำไมคนพวกนี้ก็ไม่รู้เลยล่ะคะตอนที่พี่อยู่ที่ประเทศพวกนี้เนี่ย แทบจะเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลยคือเขามันก็ขาดไปหมดเลยคะคือความจนก็ทำให้ขาดแคลนทุกอย่างตอนไปไลบีเรียครั้งแรกเมื่อปี2004 2547เนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยไม่มีน้ำไม่มีไฟอ่ะ คือตอนนี้ไปครั้งหลังสุดเนี่ย ไปประเทศนั้น4 ครั้งนะคะ ประมาณ6 ปีเนี่ยก็ไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีไฟแต่มีไฟอยู่ถนนเส้นเดียวอะเส้นที่เป็นอยู่เมืองหลวงเส้นเดียวเท่านั้นเนี่ยในเมืองหลวงก็ไม่ได้มีทุกเส้นนะเพราะระบบไอ้สาธารณูปโภคอะไรเขาไม่มีเลยไงมันก็เป็นสาเหตุทุกๆอย่างละค่ะนี่ก็ยกตัวอย่างประเทศที่ยากจนมากแล้วก็ทำงานยากที่สุดนะคะพี่ทำงานยากที่สุดเลยค่ะประเทศนี้
ค่ะ ที่ไลบีเรียเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะว่าขาดธรรมาธิบาล
ใช่ ค่ะ
ขาดการสื่อสารกับประชาชน
ใช่ค่ะแล้วก็ความจนใช่ไหมคะแล้วก็คนเนี่ยเขาอยู่ภาวะสงครามเนี่ยไลบีเรียนี่16 ปีนะคะที่รบกันไปรบกันมาไอ้คนที่ไปยุให้รบก็มาจากประเทศข้างเคียงถ้าได้ดูหนังเรื่อง Blood Diamond นะคะไอ้เพชรสีเลือดเนี่ย อันนี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องจริงนะคะเพชรขุดในประเทศหนึ่งแล้วก็ถูกลักลอบเข้ามาอีกประเทศหนึ่งแล้วก็ส่งขายออกไปคือมันแล้วก็ไอ้ประเทศนั้นก็ไปก่อให้เกิดก่อวอร์ให้เกิดสงครามในประเทศนี้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีมาตลอดนะคะ
ค่ะ
ที่ชาลส์เทเลอร์ถูกตัดสินพิพากษาที่เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมที่
ทีนี้นานาประเทศก็กำลังจับตามองด้วยความเป็นห่วงนะคะกับเชื้ออีโบลาที่กำลังระบาด
ค่ะ
การที่จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปทางการแพทย์เนี่ยจะทำได้ยังไงคะจะช่วยได้ไหมคะอาจารย์เพราะว่าจินตนาการว่าขณะนี้แต่ละประเทศก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายนะคะ
โอ้ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงสุดเลยนะคะต้องใส่ไอ้ชุดหน้ากากชุดมนุษย์อวกาศเนี่ยนะคะก็ต้องเข้าไป ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ไม่แน่ใจจริงๆเลย ถ้าตัวพี่เองให้คิดเนี่ยน่า จะพยายามหาวัคซีนหายาเร่งตรงนั้นน่า จะมีประโยชน์มากกว่าตรงนี้ตรงนี้เราก็ต้องทำนะคะที่จะ contain มันให้มันอยู่กับที่อย่าไปไหนก็คือต้องปิดประเทศอะค่ะที่พูดเนี่ยคง setback ไปอีกพักหนึ่งแล้วค่ะกว่าจะนั่นขึ้นมาได้ก็ต้องปิดอย่าให้มีการเดินทางออกอย่าให้มีการเข้ามาเพราะว่าตอนนี้เคนยาแอร์เวย์เขาก็ suspend หมดแล้วไม่บินแล้วไปประเทศพวกนี้ใช่ไหมคะคือพี่ก็ไปหมดทุกแห่งแล้วนะคะคือไปพบรัฐมนตรีสาธารณสุขหมดทุกที่แล้ว เทียบกับประเทศไทยนี่เขาแย่กว่าประเทศไทยเป็นล้านเท่าได้มั้งครับคือแทบจะไม่มีอะไรเลยเอายกตัวอย่างเป็นประเทศอันนั้นยังไม่ได้มี outbreak ของอีโบลาประเทศบูรุนดีซึ่งเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกเนี่ย โรงพยาบาลเขาไม่มีอะไรเลยไม่มีพยาบาลไม่มีอาหารไม่มียามีแต่เตียงคนไข้ก็ต้องเอาอาหารมาเองเอาผ้าปูที่นอนมาเองก็ไม่มีสักอย่างแล้วแบบนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรระบาดขึ้นมาแล้วมันจะไม่ไปไกลเหรอคะมันก็ต้องไปไกลอยู่แล้วก็เลยไม่รู้ว่า
ค่ะ
รัฐบาลพวกนี้เขาคิดยังไงนะ
เหตุการณ์ที่บานปลายมาขนาดนี้จริงๆคำนวณแล้วก็ประมาณกว่า5เดือนแล้วนะคะอาจารย์ถ้านับตั้งแต่วันที่25มีนา2557เนี่ย
ค่ะ
จะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่คะถึงจะกักกันได้หรือว่าคุมการระบาดได้
บอกไม่ได้เลยค่ะ บอกไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่บอกไม่ได้เพราะว่าคนที่อยู่ในนี้เนี่ยถ้าเขาเดินทางออกไปข้างนอกได้เนี่ยเขามีโอกาสที่จะไปแพร่ได้อีกใช่ไหมล่ะคะเพราะฉะนั้นก็เลยพูดยากไงคะไอ้เราจะกันไม่ให้คนออกไปทั้งหมดทุกประเทศเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเขาหลบออกไปเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วและคนที่หลบเนี่ยมีเชื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกเช่นกัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้รายงานที่บอกว่าติดเชื้อกว่า 2,000 คนเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่จะทำให้คนติดเชื้อ
ก็อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ ก็อาจจะมีหนึ่งอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แล้วก็สองเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงแน่นอนนะที่ทำให้คนอื่นติดนะอย่างเวลาเขาขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็บนเครื่องบินก็ต้องติดกันหมดอยู่แล้วใช่ไหมคะคนที่นั่งข้างๆหรือว่า
กลุ่มเสี่ยงต่อไป
พนักงานเสิร์ฟอะไรต่างๆเขาก็ต้องเป็นอยู่แล้ว
หมายถึงถ้านั่งแค่ข้างคนที่ติดเชื้อเนี่ยผ่านทางลมหายใจ
เวลาเขาไอเขาจาม
ทางการสูดดมเนี่ย
มันก็กระเด็นออกมาใช่ไหมคะมันก็จะมีละอองกระเด็นออกมามันก็ไปโดนคนข้างๆอยู่แล้วอะหรือผ้าหรือภาชนะที่ใช้สมมติว่าเราไปแตะของเขาเนี่ยมันก็โดนนะ
ทางหมอไทยก็บอกว่าไม่น่าจะเสี่ยง แต่ควรจะต้องป้องกันยังไงคะอาจารย์
พี่คิดว่าทุกที่ก็เสี่ยงหมดนะคะมันเพราะว่าเราห้ามไม่ให้คนเดินทางไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็เสี่ยงหมดอ่ะ ก็ต้องดูแลให้ตัวเองมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็อยู่ในที่ถ้าอยู่ในที่ชุมชนก็ต้องดูนะครับปวดหัวอาการเริ่มต้นเราก็รู้อยู่ใช่ไหมครับปวดหัวเป็นไข้อะไรต่างๆเนี่ยปวดกล้ามเนื้ออะไรมันก็เหมือนเป็นไข้ธรรมดาแต่จริงๆมันไม่ใช่ไข้ธรรมดาไงถึงบอกว่ามันน่ากลัวกว่านั้นมันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและรวดเร็วสมัยที่อยู่ที่คองโกเขาบอกว่า3 วันเท่านั้นตายหมดไอ้ที่เขาพูดกันนะคะชาวบ้านนะฮะ
อาจารย์ได้รับคำเชิญให้กลับไปสู้กับอีโบลาโดยเฉพาะไหมคะ
ยัง <laughs> ไม่ได้ยังไม่มีใครติดต่อมาโชคดีค่ะคนที่ติดต่อเนี่ยอยู่ที่ประเทศนี้ค่ะที่ติดต่อมา ประเทศโมซัมบิกอันนี้ค่ะมันก็อยู่ไกลกันนะคะ
ค่ะ หมายถึงติดต่อมาละลอกล่าสุดเนี่ยนะคะ
แต่ให้ไปค่ะใช่ค่ะให้ไปช่วยเรื่องโรงงานยาค่ะก็ไม่ได้เกี่ยวกับอีโบลานะคะค่ะ
แต่ช่วงนี้ถ้าอาจารย์เองจะเดินทางเข้าไปในแอฟริกาก็คงจะยากใช่ไหมคะไม่ควรจะไป
ไม่ควรจะไปค่ะแต่ว่าถ้าถามว่ากลัวไหมก็ไม่ได้กลัวมากนะคะ ก็ถ้าจำเป็นก็ไป
ไม่ได้กลัวมากแสดงว่าระดับความน่ากลัวเนี่ยก็ยังสูงอยู่
ก็สูงอะค่ะสูงค่ะ
ถ้าเกิดจะต้องเข้าไปจริงๆเนี่ย
สูง ค่ะ
จะต้องทำยังไงคะอาจารย์เพื่อที่จะเข้าไปค้นคว้าหรือว่าไปช่วยเขา
ก็ ต้องใส่ชุดมนุษย์อวกาศคือพี่คงไปช่วยเรื่องอีโบลาไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เชี่ยวชาญทางนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะเพราะทำยาเอดส์มาตลอดเลย ยาของอีโบลาเขาก็เพิ่งค้นพบอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญมันต้องใช้เวลานานกว่าจะเริ่มเราก็คงไปช่วยอย่างอื่นนะคะถ้าช่วยได้นะคะก็ช่วยให้ความรู้ให้การศึกษาอะไรอย่างเงี้ยคงได้อย่างนั้นมากกว่านะคะ
ถ้าพยายามปรับปรุงสาธารณสุขหรือว่าการดูแลสภาพแวดล้อม
อ่า อ่า
รอบๆของคนในชุมชนก่อนเนี่ยจะช่วยได้ไหมคะ
อ่า ช่วยได้ค่ะช่วยได้ค่ะก็รัฐบาลของแต่ละประเทศเขาก็ต้องช่วยอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนบริจาคมากมายเลยนะคะในประเทศพวกนี้ให้เขาสามารถที่จะปรับปรุงให้สาธารณูปโภคอะไรต่างๆให้ดีไอ้แคมป์ที่ของประเทศไลบีเรียก็ดูใช้ได้นะคะแคมป์ที่เอาผู้ป่วยอีโบลาเข้าไปกักกันนะที่ถูก เข้าไปถูกปล้นเนี่ยนะคะ
อาจารย์เห็นภาพข่าวที่เกิดขึ้นอย่างนี้แล้วย้อนคิดถึงช่วงที่อาจารย์ต่อสู้กับ เอดส์ในแอฟริกาช่วงนั้นเนี่ยค่ะพอจะถอดบทเรียนได้ไหมคะว่า น่าจะเหมือนกันต่างกันยังไง
คือเหมือนกันในแง่ของความยากจน ในแง่ของโรคพวกนี้ถ้าอยู่ในแอฟริกานะคะเป็นโรคของความจนเหมือนกับมาลาเรียค่ะมาลาเรียมันควรจะหมดไปแล้วใช่ไหมคะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นมาและไม่ควรจะทำให้เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนแอฟริกันแต่เพราะเขาจนเขาไม่มีบ้านเราให้มุ้งเข้าไปเขาจะไปกางที่ไหนล่ะคะก็ในเมื่อไม่มีบ้านน่ะก็เอากิ่งไม้มาพาดพาดพาดแล้วก็กางมุ้งหรือเอามุ้งเป็นผ้าห่มบ้างเป็นชุดว่าชุดแต่งงานบ้างหรือเอาเป็นไปจับปลาในทะเลสาบบ้างอะไรเงี้ยก็เพราะความจนน่ะมันก็ทุกอย่างอะสืบเนื่องมาจากความจนใช่ไหมคะทำให้เขาไม่มีการศึกษาไม่มีสาธารณสุขที่ดีก็ทุกอย่างอะก็อาจจะต้นตอนี่ก็คือคอร์รัปชันนะใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอฟริกานี่มีทรัพยากรมากมายนะคะพี่เคยบอกนะคะว่าใต้ดินเนี่ยรวยแต่บนดินเนี่ยทำไมมันจนอย่างนี้คองโกเนี่ยประเทศนี้นะคะเป็นประเทศที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ที่สุดเขามีเพชรนะคะมีเพชรมีน้ำมันมีแทนทาลัมมีทุกอย่างเลยแล้วทำไมคนถึงจนแบบนี้ไม่ใช่คอร์รัปชันเหรอคะก็ไม่ใช่นักการเมืองเหรอพูดไปพูดมามันก็ลงมาที่ การเมืองอะนะคะ
ในภาพรวมจะมีทางออกไหมคะสำหรับเชื้อไวรัสอีโบลาถ้าอาจารย์เอ่ยปากว่ายากกว่าเอดส์อีกแล้วจริงๆเนี่ยก็เกือบ40
ยากกว่า
ปีแล้วจะมี ทางออกปลายอุโมงค์ไหมคะ
ก็นี่แหละพอมันก็เป็นดับมันก็เป็นเหรียญสองด้านใช่ไหมคะคือจากการที่ทุกคนรู้ทุกคนกลัวหมดคราวนี้ก็มีการวิจัยเร่งวิจัยกันแล้วสิวิจัยเพื่อจะหายามาใช่ไหมคะแต่ก่อนเนี่ยสมัยที่พี่อยู่เนี่ยอยู่ที่คองโกเนี่ยตายไปก็ตายไปก็ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรก็ไปอย่างนั้นนะก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วสิคะทุกคนก็เร่งหมดเพราะว่า ทั่วโลกก็ถูกกระทบกระเทือนหมดใช่ไหมคะสมัยก่อนก็เกิดเฉพาะคนแอฟริกันเท่านั้นเมื่อมันไม่มีการเดินทางมัน ก็จะดีขึ้นก็ในแง่วิทยาศาสตร์นะคะก็มีการค้นคว้าขึ้นมีการเร่งให้มันเร็วขึ้นในตามลำดับเนี่ย เพราะพี่ยกตัวอย่างแล้วกันเปรียบเทียบกับโรคมาลาเรียมาลาเรียเนี่ยก็รู้ทุกคนรู้นะว่าคนแอฟริกันเนี่ยตายเพราะมาลาเรียปีละ2 ล้านคนเนี่ยตายมากกว่าเอดส์เยอะเลยนะคะแต่ไม่มีใครหายาสำหรับมาลาเรียเพราะมันเป็นโรคของคนจนแต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามันเดินทางไปทั่วหมดคราวนี้เป็นโรคของคนรวยด้วยแล้วสิคะอันนี้ทุกคนก็เร่งไงคะ ก็มองอีกแบบหนึ่งนะคะ
ถ้าดูในภาพรวมของทวีปแอฟริกาเนี่ยทำไมเวลาจะ มีต้นกำเนิดของเชื้อโรคต่างๆเนี่ยไวรัสต่างๆเนี่ยมักจะเกิดที่ทวีปนี้คะอาจารย์
คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากสัตว์ เพราะว่าสัตว์เนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกพาหะเป็น carrier นะคะของเชื้อพวกนี้อย่างเชื้อ HIV ก็เหมือนกันนะใช่ไหมคะมันอยู่ในลิงชิมแปนซีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็พอกัดคนมันก็เปลี่ยนเป็น HIV มันก็อ้าวก็ทำร้ายคนก็ในค้างคาวมันไม่เป็นไรเนี่ยมันมีเชื้ออีโบลามันก็ไม่เห็นเป็นไรมันก็อยู่ได้นะคะลิงก็มีเชื้อไอ้พวกตัวเม่นเนี่ยที่เป็นสัตว์ทั้งหลายเลยในแอฟริกาคือแอฟริกาสัตว์มันเยอะมากอะค่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมี carrier นี่เยอะมากจริงๆแล้วคนแอฟริกันเนี่ยเขาก็รักสัตว์นะคะส่วนใหญ่ก็เอามาเลี้ยงแต่ไม่ได้เลี้ยงค้างคาวนะคะแต่พูดถึงลิงอะไรต่างๆเนี่ยก็เอามาเลี้ยงแล้วมันก็เผยแพร่มาสู่คนนั่นแหละ นะ
ความพยายามของรัฐบาลนานาประเทศนะคะสหรัฐก็บอกว่าไม่ทอดทิ้งแน่ๆแล้วก็พยายามให้เงินเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าการวิจัยต่างๆ
อ่า อ่า อ่า
จะพอช่วยได้ไหมคะ
ก็น่าจะช่วยได้นะคะพี่ก็คิดว่าก็ยังเป็นความหวังอยู่เราในฐานะนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเราก็หวังนะคะว่า จากการที่ทุกประเทศมาช่วยกันแบบนี้ทั้งยุโรปด้วยอเมริกาด้วยเนี่ย มันก็น่าจะหายาออกมาได้เร็วขึ้นนะคะหรือว่าหาวัคซีนได้เร็วขึ้นนะคะแต่ว่าก็ต้องมองอีกนะถ้ามียามีวัคซีนมันจะแพงเกินไป กว่าที่ประเทศเหล่านี้เขาจะมีปัญญาซื้อหรือเปล่าก็เหมือนยาเอดส์อ่ะอันนี้ก็ pattern เดียวกันแล้วค่ะพอถึงสมมุติว่าเจอยานะคะสมมุติว่าเจอยาสักตัวหนึ่งหรือวัคซีนสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็ต้องพูดถึงการเข้าถึงยาแล้วว่าเขาสามารถเข้าถึงยาได้ไหมเพราะว่ายามันจะแพงมากมันก็มีทางเดียวก็ต้องบริจาคเท่านั้นก็ไม่รู้ใครจะบริจาคได้หรือเปล่าหรือว่าการจะ scale up ยาออกมาเล็กๆอย่างวัคซีนออกมานิดเดียวมีไม่กี่โดสสำหรับไม่กี่คนการขยายสเกลออกมาเป็นล้านๆคนหรือว่าเป็นเท่าไหร่คนก็ไม่รู้นะคะที่ในอนาคตที่คาดว่าจะเป็นเนี่ย ก็อาจจะยากหรือว่าต้องใช้เงินมากอะไรต่างๆ
อย่างถ้าเกิดจะทำห้องแลบคิดค้นยาเพื่อสู้กับอีโบลาเนี่ยไปทำในประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศอื่นๆเลยได้ไหมคะแล้วพอได้ยาแล้วค่อยส่งกลับไป
ต้องทำอย่างนั้นนะคะเพราะทำในประเทศพวกนี้ยังนึกไม่ออกนะทำตรงไหนนะคะคือประเทศพวกนี้ไม่มีสักประเทศหนึ่งเลยที่ มีอุปกรณ์หรือว่ามีห้องแลบมีอะไรที่มันครบทุกอย่างมันไม่มีนะคะ มันไม่มีก็มันขาดแคลนไปหมดทุกอย่างใช่ไหมคะก็ต้องไปทำจากประเทศพัฒนาแล้วแล้วก็ต้องเอามาใช้กับที่นี่ก็ถ้าคนมองบอกว่าเดี๋ยวเอาคนประเทศโลกที่3มาเป็นหนูทดลองคือมองอะไรเนี่ยอย่ามองลบอย่างเดียวนะคะมองในแง่บวกบ้างก็เอามาทดลองถ้าไม่ทดลองแล้วจะมียาอะไรมาใช้ล่ะคะให้ไปสร้างที่นี่หรือห้องแลบที่นี่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ เครือข่ายแพทย์แผนตะวันออกที่อาจารย์กำลังดูแลอยู่ตอนนี้พอจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสู้กับอีโบลาได้ไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆลึกๆเนี่ยก็ยังคิดนะคะว่าเอ๊ะอย่างอายุรเวทของเราไม่ใช่ของเราคือของอินเดียนะคะเริ่มมาจากอินเดียแต่ว่าเราก็เอาของอินเดียมาเนี่ย มันน่าจะมีช่องทางบ้างคือจริงๆลึกๆเราก็พยายามที่จะทำเหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไม่ได้อยากเปิดเผยอะไรมากมายนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็น่าจะช่วยกันนะเอางี้แล้วกันมันอาจจะไม่ใช่เป็นทางเดียวใช่ไหมคะอาจจะมาช่วยกันเพื่อให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยถ้าเรา
หมายถึงช่วยกันระหว่างประเทศเนี่ยเหรอคะ
ช่วยกันระหว่างแผนต่างๆอะค่ะเราอาจจะไม่ต้องไม่คิดอย่างเดียวว่าเฉพาะยาแผนปัจจุบันเท่านั้นนะที่มันจะได้ผลหรือวัคซีนเท่านั้นมันอาจจะมียาที่มาจากธรรมชาติก็ได้ก็อาจจะมีก็ได้ใช่ไหมคะเราอย่าเพิ่งไปปิดโอกาสทางนี้เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการวิจัยทางด้านสมุนไพรหรือทางด้านศาสตร์ของตะวันออกเนี่ยก็น่าจะช่วยกันเร่งด้วยคือไม่ใช่ว่าให้ทางนี้เขาทำทางเดียวทางนี้ก็ช่วยกันทำเผื่อมันใช้ได้เนี่ยก็มาใช้ร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ใช่เป็นยาผีบอกหรืออะไรนะคะแต่ว่าต้องมีทางวิทยาศาสตร์เข้ามารองรับอย่างเงี้ยค่ะก็มีความหวังลึกๆว่า น่าจะช่วยกันได้นะคะ
ถ้าคิดได้จริงๆแล้วความเป็นไปได้ที่จะมาประยุกต์ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์จีนศาสตร์ไทยหรือว่าอินเดียเนี่ยเป็นไปได้มากขนาดไหนคะ
คือถ้าทำออกมาเนี่ย สิ่งเดียวที่กังวลนะคะก็คือว่าคนจะได้ไม่ทั่วถึงคือการเข้าถึงยาเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ทั่วถึงใช่ไหมคะเพราะว่าถ้ามันแพงเนี่ยก็อยากอย่างเดียวนะคะว่าถ้าใครคิดอะไรออกมาก็ตามเนี่ยก็ต้องสามารถ scale up ได้ทำให้มันขยายกำลังผลิตได้มากขึ้นเพื่อที่คนส่วนมากเขาได้รับประโยชน์อันนี้ด้วยหรือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยในเรื่องของการป้องกันใช่ไหมคะสำหรับคนที่จะเข้าไปใน บริเวณที่มันมีการแพร่ระบาดอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะช่วยตรงนั้นด้วยนะคะ
สมมุติว่าอีก6 เดือนถ้ายังคุมได้ไม่สำเร็จเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับแอฟริกา
<sighs> ไม่รู้เลยค่ะ <laughs> น่าห่วงจริงๆเลยค่ะน่าห่วงว่าแถบอื่นๆของแอฟริกาก็ จะโดนไปด้วยนะคะ มันไม่ใช่มีแค่นี้แอฟริกามีอยู่ 50
ไม่ใช่เฉพาะฝั่งตะวันตกนะคะ
ใช่มันมีอยู่54ประเทศแล้วก็ไอ้ประเทศที่เป็นประเทศเริ่มต้นแถบนี้แถบนี้แถบนี้เนี่ยมันก็อยู่ตรงกลางแล้วใช่ไหมคะมันก็มีโอกาสมาทางตะวันออกได้หรือทางใต้อย่างซิมบับเวก็น่ากลัวแล้วมันก็ มันต่อถึงกันหมดนะคะมันก็ มันน่าห่วงนะคะ
แล้วทางโลกก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคะ
ว่ามันต่อถึงกันหมดนะคะโลกนี้นะคะ เพราะว่าก็การคมนาคมแหละใช่ไหมนี่มันก็ข้างเหนือก็เป็นทวีปยุโรปไปแล้วนะคะตะวันออกก็เป็นเอเชียแล้วอะเราก็โดนกันหมดแล้วค่ะ
มีความหวังที่เป็นแง่ดีที่จะทำให้คนรู้สึกว่าพอจะมีทางออกไหมคะอาจารย์
คิดว่ามีทางออกนะคะก็ที่ยาที่เขากำลังวิจัยอยู่เนี่ยซึ่งจริงๆเขาก็วิจัยกันมาตั้ง 4-5 ปีแล้วเนี่ย มันต้องมีแหละค่ะ มันต้องมีทุกอย่างอะมันต้องมีทางออกค่ะ
ค่ะ
มันต้องมีก็ยังมีความหวังอยู่นะคะในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ ฟังดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่จะต่อสู้กับเชื้อไวรัสอีโบลาที่อาจารย์กฤษณาเองก็เอ่ยปากนะคะว่าเป็นไวรัสมรณะ การต่อสู้ก็คงจะยังละทิ้งความหวังไม่ได้นะคะต้องอาศัยความพยายามร่วมกันจากทั้งรัฐบาลภายในทวีปแอฟริการวมถึงนานาประเทศค่ะเพราะว่าเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ในระดับโลกนะคะไม่มีชาติไหนที่จะปลอดภัยจากเชื้อไวรัสอีโบลาไปได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดคือตอบโจทย์และที่นี่ไทยพีบีเอส สำหรับคืนนี้ค่ะดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ